สวัสดีครับแฟนๆลุยสาน Channel นะครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วกับครูกอล์ฟนะครับมื้อนี้มาชมสวนนะครับของคุณพ่อมนตรีนะครับ สวนยางนาเนาะครับ คุณงามบ่ครับ นี่แหละครับเป็น พอดีพ่อมนตรีนะครับ เพิ่นก็สิได้มา ลงเชื้อเห็ดนะครับ ยางนาเพิ่นก็ได้ประมาณ4ปีแล้วครับ เนาะ4ปีมื้อนี้เพิ่นเลยว่าสิให้มาลงนะครับ มาลงสวน นะครับลักษณะก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แห้งนะครับ อยู่ทางหลังนี่ก็สิเห็นเนาะครับเนาะ โอ้ยางนาต้นยางนาต้นประดู่ นะครับสวยเลยทีเดียว นะครับ อันนี้พื้นที่ที่ว่าสิลงนะครับ พื้นที่ที่ว่าสิลง นะครับ ฮากฝอยนี่มันฟูแล้วนะครับ นี่ครับ ฮากฝอยมันฟูแล้ว นี่ครับ พวกฮากฝอยพวกหยังมันฟูแล้ว นะครับ ค่อนข้างที่สิโอเคค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ เลยทีเดียว นะครับ กับต้น ยางนานะครับอายุก็ประมาณ4ปีเนาะ นะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาชมสวนนะครับก็ มีความดีใจนะครับ พ่อเพิ่น มาสุ่มเห็ด เนาะมาสุ่มเห็ด โอ้4ปี นะครับ <laughs> นี่แหละครับพ่อมนตรีครับ นี่ครับ <laughs> ครับพ่อมนตรีครับนี่นะครับเจ้าของสวนครับ
อืม
ต่อไปสิเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยครับบัดนี้ ถ้าเฮ็ดขึ้นนี่โอ้ติดต่อได้เลยครับนี่เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเนาะ โอ้เจ้าของสวนมาลอยปลูกไว้นะครับ <laughs> ครับ
เนี่ยที่ 10ไร่แปลงนี่
เนี่ยครับ
แปลงนั้น15แปลงนั้น5ไร่เนี่ยฝากกันไปลูก
ครับผมโอ้มีหลายแปลงครับ
อืม ครับมีสองแปลงแปลงนั้น 5ไร่
ก็สิได้เป็นไอ้ แหล่งเรียนรู้นะครับ เมื่อกี้ที่ให้เบิ่งนะครับก็เป็นการ เคลียร์พื้นที่ออกก่อนนะครับถ้าหมักหมหลายเด้อครับถ้ามันหมักหมหลายมันสิมีแบคทีเรียหน้าดินหลาย นะครับดังนั้นก็บ่ต้องให้มันคุ้มหลายนะครับเนาะ ในการลงนะครับ สิเห็นว่าฮากฝอยพวกนี้มันฟูแล้วนะครับฮากฝอยมันฟูแล้วก็เตรียมที่สิลงได้เลย ก็ ประมาณจักต้นครับพ่อ
2,000 ต้นครับ
โอ้ยางนา 2,000 ต้น เหมารถเหมาลามาเบิ่งเลยนะครับ <laughs> ติดต่อพ่อเพิ่นได้นะครับ ตรงนี้ปลอดสารเคมีนะครับ ปลอดสารเคมี 100% นะครับน่าสิการันตีได้พอสมควรนะครับ ลงไว้ก็น่าสิประมาณ 6-12 เดือนของเฮานี่แหละอาจสิออกก่อนก็ได้นะครับเนาะช่วงปลายฝนก็อาจบ่แน่คือกันเนาะครับเนาะ นี่เป็นการลง นะครับเตรียมมาแล้วนะครับอุปกรณ์เฮานะครับเป็นการมื้อนี้สิมาสาธิตโดยอาจารย์วินัยเนาะอาจารย์วินัย
ครับผม
นี่ครับสาขามหาสารคามนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ขอสวัสดีครับ